จังหวัดจันทบุรีเป็นจังหวัดที่ติดกับชายฝั่งทะเลตะวันออกของประเทศ เป็นพื้นที่อุดมสมบูรณ์ไปด้วยทรัพยากรธรรมชาติ หากมองถึงวิถีชาวประมงชายฝั่งทะเลนั้น เป็นไปอย่างเรียบง่าย และอุดมสมบูรณ์ไปด้วยทรัพยากรสัตว์น้ำนี้มากมาย หอยนางรมเป็นหอยสองฝาที่มีคุณค่าทางโภชนาการสูงค่ะ จึงมีผู้บริโภคหอยนางรมกันมาก เนื่องจากตลาดหอยนางรมนั้นมีแนวโน้มขยายได้มากอีกค่ะ เพราะว่าผลผลิตในปัจจุบันยังไม่เพียงพอต่อการบริโภคภายในประเทศ ทำให้หอยนางรมนั้นมีราคาสูงเมื่อเทียบกับหอยชนิดอื่นๆ สำนักงานประมงจังหวัดจันทบุรี และศูนย์ศึกษาการพัฒนาอ่าวคุ้งกระเบน อันเนื่องมาจากพระราชดำริ ศูนย์วิจัยและพัฒนาประมงชายฝั่งจันทบุรี ได้สนับสนุนกลุ่มเกษตรกรผู้เลี้ยงหอยนางรมในจังหวัดที่มีพื้นที่มากกว่า หนึ่งพันห้าร้อย ไร่ สร้างรายได้ในแต่ละปีไม่น้อยกว่า ห้าสิบ ล้านบาท โดยการผสมผสานระหว่างเทคโนโลยีกับภูมิปัญญาชาวบ้าน ในกลุ่มโครงการคนดังที่อยากดู Fisheries Amazing in Thailand ประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก เป็นการเริ่มโครงการจากกลุ่มชาวเกษตรกรที่เลี้ยงหอยนางรมในจังหวัดจันทบุรี โดยใช้ชื่อกลุ่มว่า กลุ่มหอยนางรมครบวงจร คุ้งกระเบน ศูนย์ศึกษาการพัฒนาอ่าวคุ้งกระเบน อันเนื่องมาจากพระราชดำริค่ะ
ในการทำ หอย นางรมของจังหวัดจันทร์นั้นก็มีสิ่งที่มหัศจรรย์ก็คือตั้งแต่เริ่ม ทำอีแปะนะครับเพื่อไปล่อลูกหอยก็คือเป็นปูนเนี่ยนะครับไปล่อลูกหอยใช้เวลาประมาณสามเดือน หลังจากนั้นก็นำมาแฝงเลี้ยงอีกประมาณสักแปดเดือน ซึ่งหอยที่เลี้ยง ทั้งจังหวัดนะครับก็ใช้ระบบ แฝงอีแปะซึ่งทำโดยพี่น้องในชุมชนนะครับอีกส่วนหนึ่งที่สำคัญก็คือเป็นการส่งลูกหอยซึ่งล่อเชื้อในประมาณสามเดือนเนี่ยไปขาย นะครับพูดได้ว่า ทุกปากแม่น้ำทั้ง ภาคกลางนะครับภาคตะวันออกแล้วลงจะไปโซนทางภาคใต้เนี่ยก็ต้องมาซื้ออีแปะเนี่ยนะครับจาก จันทบุรีจากปากแม่น้ำฉะนั้น สิ่งที่ สามส่วนราชการของกรมประมงได้ดำเนินการก็ถือว่าครบวงจรก็นับว่าหอยนางรมนั้นเป็นสัตว์น้ำเศรษฐกิจที่ ควรส่งเสริมซึ่งขณะนี้เองทางจังหวัดก็พยายามจะ ลด จากเครื่องมือบางประเภทเพื่อจะมาส่งเสริมในด้านการเพาะเลี้ยงหอยนางรม ให้เพิ่มมากขึ้นครับ
จังหวัดจันทบุรีนั้นถือได้ว่าเป็นแหล่งเพาะเลี้ยงหอยนางรมที่ส่งจำหน่ายไปทั่วประเทศ และโดดเด่นในการเพาะเลี้ยงหอยนางรม นั่นก็คือการทำสายล่อเชื้อ เพาะพันธุ์แม่หอยนางรม หรือที่เรียกกันว่าอีแปะ ที่สามารถสร้างรายได้ให้กับเกษตรกร ทั้งการจำหน่ายอีแปะ หรือการจำหน่ายอีแปะที่ติดเชื้อหอยนางรมแล้วด้วยค่ะ เพียงนำไปเลี้ยงไม่เกิน สิบสอง เดือน ก็สามารถนำออกจำหน่ายได้ตามขนาดที่ต้องการของท้องตลาด รัชดาภา จำปาศรี ประธานกลุ่มหอยนางรมครบวงจรคุ้งกระเบน อำเภอท่าใหม่ จังหวัดจันทบุรี ได้เสริมสร้างรากฐานการเลี้ยงหอยนางรมให้เข้มแข็งอย่างยั่งยืน โดยมีการแปรรูปหอยนางรม เป็นผลิตภัณฑ์ข้าวเกรียบหอยนางรม ออกจำหน่ายร้านค้าในชุมชน และร้านค้า ศูนย์ของศูนย์การศึกษาการพัฒนาอ่าวคุ้งกระเบน อันเนื่องมาจากพระราชดำริ หรือตามร้านขายของฝากทั่วประเทศได้แล้วล่ะค่ะ
จากเดิมเราเป็นเกษตรกรผู้เลี้ยงหอยนางรม แล้วเราประสบปัญหาหอยนางรมล้นตลาด แล้วก็เราก็คิดกันว่าจะเอาหอยนางรมมาเพิ่มมูลค่าได้ยังไงบ้าง ก็ช่วยกันคิดแล้วก็มารวมกลุ่มกันทำการแปรรูปหอยนางรม ซึ่งปัจจุบันเราก็ได้เรียนรู้ในเรื่องต่างๆ ขอขอบคุณนะคะ ทางกรมประมง ตั้งแต่ศูนย์ศึกษาการพัฒนาคุ้งกระเบน ทางประมงจังหวัด แล้วก็ทางกรมประมงนะคะ ได้เข้ามาช่วย ได้เข้ามาสนับสนุนในเรื่องต่างๆ ที่ทำให้เราได้ได้เดินมาได้
จากการลองผิดลองถูกของกลุ่มเกษตรกรแปรรูปข้าวเกรียบหอยนางรม ได้พัฒนาจนมีคุณภาพระดับ จี เอ็ม พี ส่งผลให้สร้างรายได้ให้แก่กลุ่มเกษตรกรได้เป็นอย่างดีเลยทีเดียวค่ะ อีกทั้งยังเป็นทางเลือกอีกทางหนึ่งให้กับอาชีพที่ทำให้ชีวิตดียิ่งขึ้น ตามแนวพระราชดำริของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ภายใต้สินค้าประมงปลอดภัย ทรัพยากรน้ำอุดมสมบูรณ์ ประชาชนอยู่ดีมีสุข